เริ่มแล้วงานบ้านและสวนแฟร์ Select สองพันยี่สิบสี่
งานที่คนรักบ้านรักสวนแบบเราไม่ควรพลาด
ใครที่จะมาต้องดูคลิปนี้เลย
อย่างซุ้มประตูทางเข้าก่อนเข้างาน
เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมาก
เนี่ยที่เห็นอยู่คือเขาใช้วัสดุธรรมชาตินะเป็นของผู้ประกอบการไทยด้วย
ๆแล้วก็เป็น อย่างโซน room showcase
ปีนี้เขามาในธีม design cafe
คือออกมาได้มีความเท่ความเก๋เลยอะ
อย่างโซนนี้คือห้ามพลาดเลย
โซนบ้านและสวน Garden and Farm Courtyard
ที่มาในคอนเซปต์ bio farm feel
เราก็จะได้เห็นถึงการเกื้อหนุนของธรรมชาติ
เนี่ยเขามีถึง สี่ จุดไฮไลท์
โดมน้องผีเสื้อที่เราจะได้เข้าไปชมกันใกล้ๆ
หรือความหลากหลายของเมล็ดพันธุ์พืช
ทั้งข้าวพืชผักดอกไม้กินได้
เนี่ยยังมีบาร์บุฟเฟ่วัสดุปลูกด้วย
ให้เราได้ลองผสมสูตรดินที่จะปลูกต้นไม้
หรือจะมาสัมผัสรสชาติน้ำผึ้งผลผลิตจากป่า
อีกโซนที่รู้สึกว่าทุกคนควรมาในปีนี้
ก็คือโซนบ้านและสวน Pet Fest
ที่เขาจัดในธีม Aloha Pet Festival
โซนนี้เข้ามาคือตื่นตาตื่นใจมาก
จะได้เห็นน้องๆแต่งตัวมาโชว์ความน่ารักกันเพียบเลย
รวมถึงสินค้าต่างๆเกี่ยวกับน้องๆหรือ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่นอนใครจะมาช็อปเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้าน พวกของแฮนด์เมดต่างๆ
หรือต้นไม้ของตกแต่งสวน
ที่นี่เขามีให้เลือกครบ
มีทั้งดนตรีกิจกรรมและโซนอื่นๆอีกเยอะเลย
ลงทะเบียนง่ายๆที่หน้างาน
แล้วยังมีกิจกรรมให้เราได้ร่วมสนุกและของสมนาคุณอีกมากมาย
บอกเลยว่างานบ้านและสวนแฟร์ครั้งนี้มาช็อปได้ทั้งครอบครัว
เพราะเขาจัดพร้อมงาน Amarin Baby and Kids Fair
ที่ไบเทคบางนาฮอเก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสี่
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะ